ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของ Garmin fenix สาม เอช อาร์ กันนะครับซึ่ง อาการก็คือ ใช้งานได้ปกติแต่ว่าแบตจะหมดไวครับตัวนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ สอง วันครับหมดนะครับซึ่งปกติจะอยู่ได้ นานกว่านั้นนะครับของตัว Fenix นะครับ ก็หลักก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้า standby หรือว่าวิ่งไม่เยอะนะ นี่เครื่องมือที่ใช้นะครับก็ เป็นปัจจัยดาวนะครับ แล้วก็น็อตก็มีขนาดเท่ากันหมดนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ครับจากนั้นเราก็ ถอดสายจอออกก่อนนะครับเพื่อ ไม่ให้ อืมนี่นะครับปลดสายจอก็ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ ปัจจัยดาวนะครับด้านใน แต่จะเบอร์เล็กกว่าตัวนอกนะครับ ก็ใช้ชุดเครื่องมือที่มีหลายๆหัวครับมันก็จะ ทำงานง่ายนะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนหัวได้นี่ครับ ตัวนี้ซีลยางก็ยังดีนะครับก็ยัง ใช้ซีล กันน้ำหน้าตัวเดิมได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็ค่อยๆพลิกขึ้นมานี้นะครับ ซึ่ง โอเคเราก็จะเจอแบตแล้วนะครับ มันก็จะมีสายเซ็นเซอร์ heart rate ที่เราต้องระวังด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ เอาแต่แบตขึ้นมาดูนะครับ ว่า อาจจะปลดออกก่อนดีกว่านะครับเซ็นเซอร์ จะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ยกชุดจอขึ้นมา อันนี้ขั้วแบตนะครับ ปลดขั้วแบตก่อนเลยนะครับ เขาก็จะมีกาวสองหน้า แปะเอาไว้นะครับ เราก็ใช้ เป็นพลาสติกนะครับ ค่อยๆแงะ นี่นะครับ ก็แบตนู้นน่าจะเสื่อมนะครับ ผมดูแบตก้อนใหม่ก่อนนะครับ ก้อนใหม่ ใช่ก้อนใหม่ ตัวนี้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สองร้อย เก้าสิบ มิลลิแอม โอเค อันนี้สายก็จะ ยาวหน่อยใช่ไหมครับ นี่ แอบไว้ใต้ฐานดีกว่า กาวสองหน้าเราต้องให้มันบางๆ ผมก็จะใช้กาวนี้นะครับ เทปกาว ติดฮีทซิงค์ครับเพราะมัน มันค่อนข้างจะบางดี อ่านี่นะครับ ให้เป็นกาวสองหน้าบางๆนะครับไม่ให้หนาอย่าหนามาก อืม แล้วก็ ใส่เซ็นเซอร์ heart rate นะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็จะอยู่ตรงนี้ อ๋อเราอาจจะวาง ตัว body ลงไปก่อนได้นะครับค่อยใส่สาย heart rate มันจะทำงานง่ายกว่า นี่ก็ไม่ค่อยต้องไม่ต้องรีบใส่นะครับเพราะว่า เขาอาจจะติด อะไรอยู่ ใส่ไฟนี่ จะลองจัดสายไฟใหม่ สายไฟมายาวเกิน อ่า นี่นะครับ เราต้องพยายามหมุน หมุนหาจุดให้ดีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น็อตก่อนนะครับ สองตัว คือเราไม่ต้องรีบพยายามดันเข้าไปนะครับ คือถ้าไม่ตรงล็อกเนี่ยเราก็ไม่ต้องฝืน ค่อยๆหมุนหมุนหาเหลี่ยมนะครับ จนมันลงไปได้ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็ต่อสายตัว Heart Rate Sensor นะครับ ก็พยายามเล็งให้ตรงนะครับ เลื่อนให้ตรงก่อนนะครับ แล้วก็กดลงเฉยๆนี่นะครับ สาย heart rate จริงๆเราใช้เทปกาวตัวบางแปะอีกนิดนึงก็ดีนะครับ เนี่ยครับ ก็ใช้กาวสองหน้าตัวบางๆนี้ครับ แปะไว้อีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเหนียว เวลาสั่นกระทบสั่นสะเทือนอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ไม่หลุดง่าย นี่ส่วนของสายจอนะครับ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศนะครับ เป็นเสาอากาศ นี่ครับ เราก็วางตัวนี้นะครับ เมื่อกี้มันหล่นมา นี่นะครับ เราสังเกตมันจะมีขั้วอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศ เราก็วางลงไปก่อน เราก็ต่อสายจอนะครับ สายจอก็เล็งให้ตรงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ถ้าเครื่องติดแล้วเดี๋ยวก็ค่อยประกอบนะครับ ทีนี้ที่สายจอผมก็ จะติดเทปสองหน้า ปักช่วยไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับจากนั้น เครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ไล่ใส่น็อตนะครับให้ครบทุกตัวอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับแต่ละตัวก็คือให้ ขันเข้าไป พอดีก่อนนะครับ นี่ครับ ไฟ heart rate ก็จะติดนะครับ ปกติแล้วก็ นี่ครับเมื่อเราไล่น็อตทุกตัวนะครับพอตึงมือนะครับอย่าให้ตึงมากเดี๋ยวเกลียวจะเสียนี่นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับถ้าเป็น อย่าง